โอเค เมื่อกี้ก็สอนการใช้ การเปลี่ยน หน้าตาทรงผมเป็นได้ไปแล้วแล้วรอบนี้ก็มาวิธีการหาผงม่วง วิธีการหาผงสี มันเป็นอะไรที่ยากลำบากมาก สังเกตนะ มันจะมีเขียนลงท้าย ต่อท้าย ด้านหลังสุดว่า purple red เอ่อ yellow white อย่างเงี้ย อืม มันก็ประมาณแบบโทนสีของ เอ่อ โทนสีของ แร่ล่ะ อย่างตัวแร่อันเนี้ยเราขุด อันนี้นะ ผมขุดใช้อันนี้นะ Chat เอ็น พี ซี Chat Harvest อ่า กดขุด ปั๊บมันก็จะเป็นแร่มา ซึ่งแร่มันไม่ใช่ว่ามันจะได้แบบแค่นั้นอะ มันจะได้ทั้งหมดสามสีก็คือ Wisdom Iridium Luck Luck ก้อนหนึ่งอะ ขายได้อยู่ที่ราคาตอนนี้ สิบถึงสิบห้า เอ็ม เพราะการทำหนึ่งก้อนใหญ่ การทำหนึ่งก้อนใหญ่ต้องใช้ ก้อนเล็กหกก้อน นะ อ่ะ มาดูกันว่าคราฟยังไง อันดับแรกเราไม่สามารถ อยู่ข้างนอกเราคราฟได้เห็นปะเอออยู่ข้างนอกมันคราฟไม่ได้นะ เราต้อง ไปที่เมืองคราฟก่อน และต้องยืนใกล้ เอ็น พี ซี Miner Mining Master of Mining โปรแห่งการ ขุดแร่ แล้วก็หลอม เวลาหลอมอ่ะมันก็จะมี เด้งขึ้นมาบอกว่าเราได้อะไร อย่างเงี้ย มันก็จะได้หินลักก็คือก็หลอมไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ผงสี ไม่จำกัดเลเวลนะว่า อ่า มันจะ ได้ผงสีมากน้อยแค่ไหนเลเวลนี้หลอมอะไรได้ คือขอแค่เรียนเสร็จก็หลอมได้เลย ไม่จำเป็นต้องว่าเฮ้ยเลเวลนี้ถึงจะหลอมได้แล้วมันได้ผงสีไม่ใช่ แต่ว่าโอกาส random โอเคไม่ได้สักอัน ทำใจ อ่ะต่อมาวิธีการ craft crafting เห็นปะ เราต้องมีของให้ครบอะ Superior ก็อ่านได้จากไกด์ ว่า หาได้จากไหนก็มีไกด์สอนแล้ว นะคะ ผงสีก็อย่างที่บอก ความจริงแร่จะ drop ออกก็ได้ แต่ว่าทีเนี้ยส่วนใหญ่คนปกติจะไม่ค่อยไปนั่ง drop กันอะ เพราะว่าก็จะเวลฟาร์ม ticket หาตังค์ใช่ปะก็คือ Magic Powder นี่มันเป็นอะไรที่มันได้ยากมากอะ อ่า ส่วน Dream Fragment ก็ drop จากมอนใน Henesis Ruin ก็คือเมืองนูเก่า อ่าอยู่ทางไป Temple of Time ทางเดียวกัน craft craft เลย อ่ะ เสร็จปั๊บ ซึ่ง พวกเนี้ย มันใช้ได้แค่ครั้งเดียวอะ receive มันต้องใช้ receive ในการเรียน ความจริงอะมันจะชื่อขึ้นเป็นแบบเนี้ย อย่างเงี้ย ก็คือ craft ไม่ได้ ยังไม่ได้เรียนบาย เห็นปะความต่าง เออ อันนี้คือสามารถ craft ได้ อันนี้คือ craft ไม่ได้ แล้วพอไอ้พวกเนี้ยมันจะมีเขียนว่า craftable one time ก็คือสามารถใช้ได้ครั้งเดียว craft เสร็จแล้วมันก็จะหายไป พอ craft เสร็จปั๊บ เราก็ต้องหาใบมาเรียนใหม่อ่ะ มันก็จะสามารถ craft ได้เหมือนเดิม โอเคนะ พอ craft เสร็จมาดูกันเราได้อะไร เห็นปะอืม แค่นี้แหละง่ายๆ ไม่ยากใช่ปะ ก็ สำหรับแร่ คือบาง map อ่ะ มันสามารถยืนทิ้งไว้แล้วก็ขุดได้ ก็หาวนแนวหาเอาว่าเฮ้ยแนวนี้มีเป้าแบบนี้มีเป้า แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบอ่าเลเวลมอนร้อยยี่สิบบวก ก็คือเมืองลีฟ เมือง Time Temple เมือง Henesis Ruin เมือง Twilight Period อ่า พวกนั้นอ่ะ พวกที่มอนแบบ เลเวลร้อยร้อย up อ่ะ ก็ต้องหาเอาเองว่าแบบไหนมันสามารถยืนทิ้งไว้ได้ อะไรไว้ได้ โอเคนะ